วันหยุดฉัตรมงคลอย่างนี้นะคะ เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมไม่หยุดใช่ไหมคุณภู
<laughs> วันนี้เราไม่หยุดนะคุณปูเป้ไม่หยุด
ใช่แล้วและคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะตื่นเช้ามานะเพื่อที่จะปรับตัวเข้ากับชีวิตประจำวันในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ คำว่าโสด ซึ่งบางคนก็รู้สึกโอ๊ยไม่อยากฟังคำนี้มันเสียดแทงจิตใจ
แง่แง่
งั้นภูฮะเราจะทำอย่างไรให้คนที่โสดอยู่เนี่ยรู้สึกมีความสุขแฮปปี้กับสถานะนี้
ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องถามเคล็ดลับจากคุณปูเป้ก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คุณปูเป้โสดหรือไม่โสดนะฮะตรงนั้นนี่เราจะไม่มาเฉลยให้คุณผู้ฟังทราบกันนะฮะรู้แต่ว่าคนเราต้องมีจังหวะหนึ่งที่โสดนะครับและในช่วงที่คุณปูเป้โสดเนี่ยคุณปูเป้ทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขครับ
ดิฉันบอกตอนนี้เลยก็ได้ดิฉันก็โสด happy มากแต่อันนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะคุณภูคือบางคนแบบไม่ชอบเหมือนเพื่อนดิฉันเนี่ยพอเลิกกับแฟนเก่าปุ๊บเขาจะต้องแบบหาใหม่ทันทีคืออยู่ด้วยตัวเองตัวคนเดียวไม่ได้ไม่มีความสุขดิฉันก็แอบที่จะก่นด่ามันว่าเฮ้ยทำไมคนเรามีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ทำไมต้องเหมือนกับ หา rebound ต้องไปเที่ยวหาอะไรก็ไม่รู้มาจนกว่าจะได้มีแฟนนะคะแต่ว่าบางคนก็แบบเป้ก็คืออยู่คนเดียวก็เปรี้ยวได้
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับผมอยากจะต่อยอดจากสิ่งที่คุณได้พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่คนเดียวหรือการอยู่กับคู่เนี่ยมันไม่ได้มีดีหรือเสียในตัวเองมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะหาข้อดีจากทั้งสองอย่างได้หรือเปล่านะครับแน่นอนว่าคือผมเคยพูดไว้คำหนึ่งนะฮะเป็นคำที่ผมเอามาทำเป็นคำคมเล่นๆว่า ยามมีคู่มันเรียนรู้ความรักยามอกหักมันเรียนรู้ความจริงนะครับซึ่งผมก็หมายความว่าเวลาที่เราอยู่กับคู่หรืออยู่กับมีคนรักเนี่ยนะฮะมันเป็นโอกาสดีที่เราได้เรียนรู้เรื่องการอยู่กับอีกคนหนึ่งนะครับเรียนรู้ว่าเราจะเอาใจเขายังไงเราจะดูแลคนยังไงเราจะทะเลาะยังไงไม่ให้เกิดการแตกแยกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันจะมี benefit หรือว่าประโยชน์อย่างหนึ่งซึ่งดีมากๆเลยสำหรับคนโสดก็คือว่าได้เรียนรู้จักตัวเองครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่าเป็นโสดมีอิสระอะไรเงี้ยอันนี้คือมีคนพูดไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่มาพูดถึงเพราะว่าคือก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าอิสระเยอะแต่สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงเป็นประโยชน์ของความโสดที่เป็นสุดยอดเลยคือว่ามันทำให้เรามีโอกาสได้มองกลับเข้ามาในใจตัวเองครับ คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าหลายคนไม่ทราบความจริงข้อหนึ่งก็คือว่ายิ่งเราอยู่กับตัวเองได้เก่งเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งอยู่กับคนที่รักเนี่ยได้ดีขึ้นเท่านั้น เนื่องจากสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะคนที่สามารถอยู่กับตัวเองได้เก่งจริงๆเนี่ยจะไม่ทำให้คนที่เรารักอึดอัดนะครับสังเกตดูว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่ไม่สามารถจะอยู่กับตัวเองได้นานเนี่ยนะฮะแบบโอ๊ยอึดอัดอะไรโอ๊ยไม่อยากอยู่โอ๊ยฉันต้องหาแฟนพอได้มาแล้วเนี่ยพอเขาสมมติว่าเราโทรไปแล้วเขาไม่โทรกลับเป็นไงฮะโอ้ยก็อ้วนก็ไหวโทรตามจิกมันจะแต่ผู้ชายผมก็เคยเห็นมาแล้วนะฮะที่แบบโอ๊ยไม่ได้โทรทำไมไปใครไปเอาใครทำอะไรที่ไหนนี่ไงนะฮะแล้วอีกคนหนึ่งก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับบางทีก็ทะเลาะกันบ้างบางทีก็ เลิกกันบ้างบางทีก็มีทำร้ายร่างกายกันด้วยนะฮะตบตีกันอะไรเนี่ยเนื่องจากความหึงหวงซึ่งถามว่าความหึงหวงนั้นเกิดจากอะไรมีหลายสาเหตุครับแต่สาเหตุหลักก็คือว่าไม่สามารถจะอยู่กับตัวเองได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นคุณสมบัติของคนโสดที่จริงแล้วการอยู่กับตัวเองได้เก่งเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติที่ดีกับคนที่มีคู่ด้วยนะครับทีนี้อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะให้ไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะไม่แน่ใจคุณเป้เคยได้ยินไอ้นิทานเรื่อง The Missing Piece ไหมฮะไอ้ส่วนที่ขาดหายอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอันนี้เป็นนิทานเรื่องที่ว่าเขาบอกว่ามันมี วงกลมอยู่วงเอ้ยไม่ใช่โทษนะไม่ใช่วงกลมมันมีไอ้ตัวสามเหลี่ยมอยู่สามเหลี่ยมนึงนะฮะซึ่งมันพยายามไปหาไอ้วงกลมที่จะมาเติมเต็มมันได้นะฮะนึกภาพพิซซ่าที่เป็นอันพิซซ่าเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมฮะแล้วมันก็จะพยายามไปหาไอ้พิซซ่าวงกลมของมันอะว่าจะเติมเต็มกับมันได้อันไหนไงทีนี้ไอ้ชิ้นส่วนสามเหลี่ยมพิซซ่าเนี่ยมันก็พยายามวิ่งไปหาไอ้วงกลมที่จะแพ็กแมนเนี่ยที่จะมาเติมมันพอดีมาหาไปหามาครับมันหาไปเรื่อยๆหาไม่เจอสักทีบางอันก็ใหญ่ไปบางอันก็เล็กไปอะไรก็แล้วแต่บางอันก็ผิดรูปร่างสุดท้ายมันหมุนตัวเองหาไปเรื่อยๆมันกลายเป็นวงกลมซะเองแล้วคราวนี้มันกลิ้งไปเองได้นะครับทีนี้เรื่องนี้เนี่ยผมเอามาต่อยอดนิดนึงคือผมอยากจะบอกว่า คุณผู้ฟังครับคนเราเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมที่จะหาอีกคนหนึ่งมาเติมเต็มเรา แต่คนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะหาทางที่จะเป็นวงกลมให้ได้นะครับคือหมุนไปเองได้ใช้ชีวิตของตัวเองได้ทีนี้ความรักที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การที่คนสองคนมาเติมเต็มกันอย่างเดียวแต่ผมว่ามันเป็นการที่คนเต็มทั้งสองคนเนี่ยกลิ้งไปด้วยกันนึกออกไหมฮะคือถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยไปเติมเต็มอะไรอีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วเรามา กลิ้งไปใช่ไหมฮะแล้วเราเองยังไม่เต็มนะคราวนี้พออีกคนหนึ่งเขาจากเราไปหรือทิ้งเราไปเนี่ยผมเจอมาเยอะมากนะครับคนที่ ถามคำถามเข้ามาหรือส่งเมสเสจอะไรเข้ามาว่าโอ๊ยทำยังไงไม่อยากอยู่คนเดียวไม่ได้อยากตายอยากจะทำร้ายตัวเองเนี่ยเนื่องจากคุณเนี่ยยังไม่เป็นวงกลมนะครับความรักที่ดีคือคุณต้องเป็นวงกลมก่อนแล้วพอคุณเจอวงกลมที่เต็มอีกวงคุณกลิ้งไปด้วยกันไม่ใช่ว่าคุณจะไปหาใครที่มาเติมความเป็นสามเหลี่ยมของคุณที่มันพอดีเพราะถ้าเกิดเขาจากคุณไปคราวนี้คุณก็กลิ้งไม่เป็นเพราะฉะนั้นใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองนะครับในการตอนที่ยังโสดอยู่เนี่ยเรียนรู้ที่จะกลิ้งให้เป็นแล้วคุณก็จะสามารถที่จะมีความสุขได้ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมาดูกันต่อว่าเราจะทำให้มันจะโสดอย่างสร้างสรรค์เนี่ยได้ยังไงนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแอบมาปิดท้ายนิดหนึ่งคุณภูคือเรื่องของเรื่องความโสดเนี่ยมันก็มีหลายแบบใช่ไหมมี คนที่ปูเป้รู้จักนะคือจนป่านนี้ก็คือไม่เคยมีแฟนเลยก็มีนะ
อืม
คือเหมือนกับไม่เคยรู้จักความรักอะไรอย่างนี้เลยก็คือโสดมาตลอดซึ่งความรู้สึกมันก็น่าจะแตกต่างจากคนที่โสดเพราะว่าเคยมีความรักแล้วก็มาเลิกรากันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตรงนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าแน่นอนครับต่างคืออย่างที่บอกนะผมอยากจะย้ำอีกครั้งวันนี้เราไม่ได้มาสนับสนุนความโสดแล้วเดี๋ยวเราพอเราพูดเรื่องคู่แล้วก็ไม่ได้มาสนับสนุนเรื่องการมีคู่ผมแค่อยากจะบอกว่าจงใช้เวลาในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนที่ไม่เคยมีคู่เลยเนี่ยเขาอาจจะ เรียกว่าเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับในตรงที่ว่าเขาไม่เคยเรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับคนอีกคนหนึ่งว่าจะต้องอยู่กับคนอีกคนหนึ่งอย่างไรแต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีความสุขกับตัวเองได้จริงๆนะฮะแล้วเขา ไม่กระวนกระวายไม่เดือดเนื้อร้อนใจที่จะไปมีคู่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าดูอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าหลายหลายองค์เนี่ยนะฮะหลายท่านหลายท่านก็สามารถที่จะอยู่ไปได้ทั้งชีวิตเลยโดยที่ไม่ต้องมีคู่ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าการมีคู่มันไม่เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าเรามีความสุขกับมันถ้าเกิดแต่มันจะผิดถ้าเกิดเพื่อนของคุณปูเป้เนี่ยนะฮะเขาโสดมาตลอดแล้วเขาพยายามที่จะมีคู่แต่ว่าเขามีคู่ไม่ได้เนื่องจากเขา ไปหึงหวงเกินไปหรือว่าไม่รู้จักที่จะเอาใจอีกคนนึงหรือว่าเป็นคนงอแงหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นน่ะถือว่าผิด ถ้าเกิดเรามีความสุขกับสภาพที่เราเป็นเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ว่าจะโสดหรือไม่ว่าจะไม่โสดหรือไม่ว่าจะเป็น <laughs> บ้าบอคอแตกอะไร รับรองครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ผิดแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ คุยกันต่อคุณภูฮะเมื่อกี้เนี่ยเราติดค้างเรื่องราวของประเด็นเรื่องโสดนะ
ใช่แล้วครับคือผมอยากจะพูดต่อนะฮะโดยผมอยากจะใช้การเริ่มต้นเนี่ยจากการพูดถึงกลอนของ คาริลยิบรานนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ที่ผมชอบที่สุดในชีวิตนะฮะนี่คาริลยิบรานเนี่ยเขาพูดไว้ดีมากเขามีกลอนอันนึงชื่อว่า marriage นะครับหรือว่าการแต่งงานเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะฮะที่จะแต่งงานเนี่ยนะยังไงเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนกับ ต้นไม้สองต้นนะครับที่โตเคียงข้างกันแล้วก็เหมือนกับเสาของอาคารหรือวิหารในโรมันที่เราจะไม่เห็นเสาสองต้นเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าต้นไม้สองต้นเนี่ยมันโตใกล้กันเกินไปเนี่ยมันจะกิ่งมันจะเกี่ยวกันเองนะครับแล้วมันก็จะแย่งแสงแดดกันแล้วมันก็จะไม่โตเต็มที่นะครับแล้วก็เสาของ วิหารโรมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกันเพราะว่าถ้ามันอยู่ห่างกันเนี่ยมันจะรองรับน้ำหนักได้อย่างชาญฉลาดมากกว่าโดยไม่ต้องเอาไปอยู่เมื่อมันไม่มีพื้นที่อยู่ตรงกลางเลยฮะมันต้องมีพื้นที่ที่เว้นไว้ตรงกลางเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งในการเติบโตนะครับเหมือนเพลงที่ว่างของพอสนะฮะทีนี้ถามว่าผม พูดถึงเรื่องนี้ทำไมเพราะผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยสุดเราต้องอยู่กับตัวเองมากกว่าอยู่กับคู่อยู่ดีถึงแม้ว่าเราจะมีคู่เราอาจจะบอกว่าโอ๊ยพอเรามีคู่แล้วเนี่ยมีคนมาอยู่กับเราในบ้านตลอดเวลามีคนมานอนเตียงเดียวกับเราอะไรมากมายแต่ของแต่เราอย่าลืมครับว่าเราเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่กับคนอื่นภายนอกมากเท่าไหร่ภายในเนี่ยเราก็ยังอยู่กับตัวเองเสมอนะครับซึ่งผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ยคนทุกคนเนี่ยจะมีเสียงในหัวอยู่นะครับเสียงที่คอยพูดนู่นพูดนี่กับเราอย่างเช่นบอกโอ๊ยเธอสำเร็จแน่นอนหรือว่าโอ๊ยเธอไม่สำเร็จหรอกหรือว่าเธออ้วนไปนะเธอผอมไปนะเขามาด่าเธออย่างงู้นอย่างนี้คือเป็นเสียงในหัวของเราอะฮะภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่าเป็นlittle voice นะครับเสียงน้อยๆที่คอยพูดกับเราทีนี้คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้นานเนี่ยนะฮะคือคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเสียงในหัวของตัวเองนะครับคือพูดง่ายๆว่าเสียงในหัวของตัวเองมันทำร้ายเรานะฮะบอกว่าเธอไม่มีค่าหรอกโอ๊ยเธอไม่สำเร็จแน่นอนเธออยู่คนเดียวไม่ได้เธออะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำร้ายและทำลายชีวิตของคนหลายคน ทีนี้ผมเลยอยากจะบอกว่าเวลาที่เราได้ มีโอกาสที่จะอยู่คนเดียวหรือเป็นโสดเนี่ยขอให้เราใช้โอกาสนั้นเนี่ยทำความรู้จักให้เราเป็นมิตรกับเสียงในหัวของตัวเองให้ได้นะครับเพราะถ้าเรายังเป็นมิตรกับเสียงในหัวของตัวเองไม่ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วต่อให้ใครกี่คนมาอยู่กับเราเนี่ยเราก็จะไม่มีความสุขอยู่ดีครับเพราะว่าเราจะหนีเสียงในหัวนั้นไปไม่ได้มันก็จะคอยบอกนู่นบอกนี่กับเราแล้วเชื่อผมเลยครับว่าผมเห็นมาเยอะแล้วนะฮะคนที่ยังเป็นมิตรกับเสียงในหัวของตัวเองไม่ได้เนี่ยเป็นมิตรกับความคิดของตัวเองไม่ได้เนี่ยพอคนอีกคนนึงเขาเกิดจากเราไปไม่ว่าจะอาจจะประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตหรือว่าป่วยแล้วเสียชีวิตหรือที่หนักกว่านั้นนะฮะก็คือว่าทิ้งเราไปแล้วไปมีคนอื่นเนี่ยคนที่เป็นมิตรกับความคิดตัวเองไม่ได้เนี่ยโหแย่มากเลยครับคุณเป้คือจะเกิดการทำร้ายตัวเองเยอะมากเลยหรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายหลายคนเนี่ยก็อย่างที่เห็นในข่าวหน้าหนึ่งเนี่ยก็เที่ยวไปทำร้ายเขานะฮะไปฆ่าแกงนะครับแฟนสาวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือฆ่าตัวตายนะครับเยอะมากเพราะว่ายังไม่สามารถจะเรียนรู้ที่จะเป็นมิตรกับเสียงที่อยู่ในหัวของตัวเองได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าคิดจะเป็นแฟนหรือแต่งงานกับใครได้ดีถ้าเรายังเป็นมิตรหรือแต่งงานกับใจของตัวเองไม่ได้นะครับทีนี้ผมอยากจะบอกว่า เวลาที่เราจะเป็นมิตรหรือแต่งงานกับใจตัวเองเนี่ยผมเนี่ยอยากจะเน้นคือขอให้เราหาทางยอมรับแล้วก็อุดข้อบกพร่องของตัวเองให้ได้นะครับ หลายคนเนี่ยพยายามที่จะมีคู่หรือมีแฟนเพราะว่าอยากจะให้คู่ของแฟนหรือคู่หรือแฟนของตัวเองเนี่ยนะครับมาแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองนะครับอย่างเช่นเราเป็นคนขี้เหงา เราก็พยายามหาคนที่จะมาทำให้เราหายเหงานะครับหรือเราเป็นคนที่ติดเซ็กนะครับเราก็เลยไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ทางเพศของตัวเองได้เราเลยอันนี้สำหรับคุณผู้ชายนะส่วนใหญ่เราก็เลยต้องไปหาแฟนมาเพื่อจะได้ระบายอารมณ์ทางเพศเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นปัญหามากเลยเพราะว่าเวลาที่คนอีกคนนึงเข้ามาไม่ว่าจะแก้ปัญหาแก้ปมอะไรในชีวิตเราเนี่ยพอคนอีกคนนึงเข้ามาแล้วเขาแก้ปมให้เราไม่ได้เช่นเขาทำให้เราเขาตอบโจทย์ทำให้เราหายเหงาไม่ได้หรือเขาตอบโจทย์เรื่องการต้องความต้องการทางเพศของเราไม่ได้คราวนี้เราจะเริ่มหงุดหงิดครับแล้วเราจะเริ่มระบายออกเป็นความน่าเกลียดมากมายนะครับเพราะจริงๆแล้วข้อบกพร่องของเราเนี่ยมันยังมีอยู่เพียงแต่เราพยายามหาคนที่จะมาอุดตรงนั้นอันนี้ผิดนะฮะอันนี้ไม่ได้เราต้องหาทางก้าวข้ามข้อบกพร่องของเราด้วยตัวเราเองให้ได้ก่อนนะครับทำยังไงเราถึงจะอยู่กับความเหงาได้โดยไม่ต้องมีคู่ อยู่อย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถควบคุมนะครับอารมณ์ทางเพศของตัวเองได้โดยไม่ต้องหาอีกคนหนึ่งมาระบายออกอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราสามารถทำได้เนี่ยเราจะไม่หาคนอีกคนหนึ่งมาเนี่ยในฐานะที่เราเนี่ยจะใช้เขาเหมือนกับของใช้ที่มาทำให้ชีวิตเราเต็มแต่เราจะก้าวเดินไปด้วยกันได้ด้วยความสุขที่มากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้หลายคนเนี่ยจำไว้นะฮะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่กำลังฟังอยู่แล้วเป็นโสดแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่คุณคิดว่าเอ้ยตอนที่เรามีแฟนเรามีความสุขมากกว่านี้นะคะอยากจะโทรมาแชร์หรือว่าคุณก็โสดแล้วคุณก็รู้สึกดีชนแก้วกันหน่อยสิเฮ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโทรมา 022451843 เราอยากได้ยินมุมมองของคุณนะคะเดี๋ยวมาคุยกันหลังเบรกค่ะ รับสายทางบ้านกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อคุณ
เนยครับ
เนยโสดไหมคะ
โสดครับ
แล้วรู้สึกอย่างไรคุณเนยเล่าสิ
รู้สึกยังไงหรอผมก็รู้สึกโอเคนะครับกับการที่ผมเป็นโสด
ค่ะ
เพราะว่าผมชอบทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วอะครับอย่างไปดูหนังผมก็ดูคนเดียวกินข้าวผมก็กินคนเดียวได้ครับก็รู้สึกโอเคที่บางทีเราอยู่กับคนอื่นเงี้ยก็รู้สึกประหม่าบ้างเงี้ยครับแต่ว่าไปคนเดียวมันได้อยู่เป็นโลกของตัวเองครับ
แล้วคือก็น่าจะเคยมีแฟนเนาะช่วงที่มีแฟนกับช่วงที่โสดเนี่ยมันมีความแตกต่างมากน้อยยังไง
อุ๊ย <laughs> ผมยังไม่เคยมีแฟนเลยครับ <laughs> ใช่แล้วแย่จังเลย
ยังไม่เคยมีแฟ น ไม่แย่ไม่แย่เพราะคุณเป้ก็มีเพื่อนที่ไม่เคยมีแฟนเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็ยังมีหลายคนยังไม่มีแฟนคุณภูคะ
สวัสดีครับคุณเนย
สวัสดีครับ
ครับจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้แย่เลยนะฮะไม่ได้แย่เลยมันแล้วแต่คนนะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ย รับได้กับความโสดของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนทีนี้ผมอยากจะถามคุณเนยว่า มีความทุกข์ไหมครับที่เราไม่มีแฟนหรือว่ายังไม่มีแฟนเนี่ยยังมาแชร์กันหน่อย
อืมเอาจริงๆเลยนะครับความจริงแล้วผมไม่ได้อยากมีแฟนเลยอะครับแต่ว่าที่เราเห็นคนที่แบบมีเพื่อนมีแฟนแล้วอะครับแล้วสังคมก็บอกว่าเมื่อถึงอายุจุดนี้คุณควรจะมีแฟนได้แล้วอะครับจนบางทีเรา มันก็อดไม่ได้อะนะที่จะโดนความคาดหวังจากสังคมว่าเฮ้ยเมื่อถึงช่วงนี้มันต้องมีแฟนได้อะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ความจริงแล้วเราไม่ได้อยากมีเองนะครับ
อื ม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญทีเดียวเลยนะฮะเป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะครับคืออยากจะบอกคุณเนยว่าเรื่องของความกดดันจากสังคมเนี่ยอันนี้อยากจะบอกไม่ใช่แค่คุณเนยนะฮะแต่บอกคุณผู้ฟังทุกคนเลยว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่น่ากลัวจริงๆถ้าคุณเนยมีความสุขอยู่แล้วกับการไม่มีแฟนเนี่ยผมขอให้ยืนหยัดกับตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าดูอย่างคุณหนูดีนะครับแน่นอนว่าคุณหนูดีเนี่ยพูดวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับคุณผู้ฟังหลายคนก็คงจะฟังแล้วคุณเป้ก็คุยกับคุณหนูดีบ่อยนะครับคุณดีเองเนี่ยเอาโสดมานานมากนะครับโสดมานานนานแบบผมจำ
ตอนนี้ไม่โสดนะ
อ๋อใช่ทราบ <laughs> แต่หมายถึงช่วงที่เขาโสดนะฮะคือช่วงที่พี่หนูดีเนี่ยโสดเนี่ยเขาเนี่ยมั่นใจว่าคือเคยอ่านที่เขาเขียนในบทความลง Secret แล้วก็หลายๆที่นะฮะว่า ตัวเองเนี่ยก็โดนความกดดันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่าผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยมาถามเขานะครับว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่มีแฟนโอ้ยิ่งคนที่นะครับคบคลั่งอย่างคุณหนูดีเนี่ยนะฮะก็ยิ่งจะโดนถามบ่อยแล้วยิ่งโดนความกดดันบ่อยแต่ถามว่าทำไมคุณหนูดีไม่หวั่นไหวแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ตอบได้ดีที่สุดแต่ถ้าให้ผมเดาก็คือว่าเพราะเขารักตัวเองและมั่นใจในตัวเองและรู้ดีในคุณค่าของตัวเองนะครับทีนี้ผมเลยอยากจะเล่าให้คุณเนยฟังว่าเหมือนกันครับคือคนหลายคนเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วนะฮะมีอายุมากแล้วนะครับ30 40 40 กว่าก็ยังไม่มีแฟนเนื่องจากเขาเนี่ยดีแต่นี้ไม่ได้บอกว่าเราควรจะหยิ่งทะนงนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะเนื่องจากเขาเนี่ยดีมากจนหาคนที่มาเคียงคู่หรือดีพอกับเขาได้ยากอันนี้เรื่องจริงนะคุณเนยผมอยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราเลือกมากไม่ได้แปลว่าเราเรื่องมากแต่แปลว่าเราดีมากนะครับพอเราดีมากเนี่ยใครมันก็ไม่ใช่ว่าเหมือนเพลงนั้นที่บอกนะฮะไม่ใช่ใครก็ได้นะฮะมันไม่ใช่ใครก็ได้มันต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆทำแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะสร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับโลกนี้ได้มากขึ้นจริงๆแล้วเมื่อเราพร้อมเนี่ยเราก็จะมีคนคนนั้นเองนะครับผมอยากจะให้ คำคมคำหนึ่งไปกับคุณเนยนะครับเขาบอกว่า ดีถ้าแฟนเนี่ยนะฮะถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ยไม่มีดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกคุณเนยนะครับเป็นการสรุปว่าสุดท้ายอะครับคนน่ะจะกดดันคุณเนยมากนะครับว่านานแล้วไม่มีทำไมไม่มี เราไม่ต้องไป สนใจเขาแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ต้องไปด่าว่าเขาคือให้เข้าใจนะฮะว่าเขาก็เป็นห่วงเรานะครับถ้าเขาไม่เป็นห่วงเราเขาก็ไม่พูดหรอกเขาหวังดีกับเราอยากให้เรามีคู่แต่คนที่รู้จักคุณเนยดีที่สุดคือตัวคุณเนยเอง ถ้าคุณเนยรู้ว่าสิ่งที่คุณเนยต้องการคืออะไรแล้วยังสามารถที่จะเป็นคนดีและสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้ได้แม้ตัวเองจะยังโสดเนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจเลยเพราะอย่างที่บอกเราไม่ได้เรื่องมากแค่บางทีเราดีมากแล้วยังเจอคนที่ดีเหมือนเราไม่เจอ
นะคะต้องถามคุณเนยหน่อยว่าทำไมถึงคิดว่าก็โสดอย่างนี้ก็
ครับ
happy แล้ว
ครับ ความจริงแล้วผมก็ได้เรียนทางด้านจิตวิทยามาบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ได้เรียนว่าคนเรามันแบ่งเป็นสองแบบว่าเป็นคนที่ ชอบอยู่กับตัวเองกับเป็นคนที่ชอบสังคมอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าเอ้ยการที่ผมชอบสังคมอ่ะมันก็โอเคนี่นาเอ้ยไม่ใช่ผมชอบอยู่กับตัวเองมันก็โอเคนี่นาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมือนได้ชัวร์กับตัวเองด้วยว่าเออ มันเพราะผมก็รู้ว่ามันก็คงมีอีกหลายคนแหละที่เป็นเหมือนผมว่าผมอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเราจะเป็นอะไรต่อให้เรามีความสุขก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะขอบคุณมากเลยคุณเนย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วขอบคุณคุณภูด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ